จะอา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 จะ เย็น
ให้น้องเล่นตรงนี้ไหมคะหรือว่าจะเล่น เล่นบนโต๊ะไปก่อนเนอะ
เอาเตียงเอาเตียง
ขออีก นิดนึง
แม่
ได้แล้วแต่ ขอ
แม่
ม้วนขอโลเลย
แม่อยากกินอยากจับ
อะไรคะ
อยากจับพิซซ่า
น้องพายุน้องสายฟ้ามี roller ด้วยเหมือนเชฟเห็นไหมคะ เอาไหมคะ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนคุณแม่บอกให้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยังขอบคุณครับ
ไปละ
อะไรแม่ เอาชุดพิซซ่าไปใช่ไหม อยากให้ใหญ่ๆเนี่ย ทำไมมันทำแบบนี้ได้ มันทำไม ไม่มันทำแบบนี้ได้
ยูเอาออกจากจานไหม ยูเล่นตรงเนี่ยเอาออกจากจานดีกว่ายูจะได้กิ้งได้เหมือนพี่เขาไง เนี่ย อายุก็ครับ พี่สายเอาออกไหม อ่ะ
อยากเดินมือ ขอ เอานิ้วออกมาให้หน่อย ไอ้ เนี่ย ไม่เอาดูมันดิ้นเลย ไม่ต้องเอานี้ช่างบ้านช่างบ้าน หนึ่งตัด ถ้าเป็นมือ กินไหม ไม่ต้องสร้างบ้านตรงนี้เราก็ ตัด เดี๋ยวเราออกไปด้วยแล้วพี่หลักก็ตัดไปสร้างบ้าน
วานิลามาแล้ววานิลามา
มันต้องกินแล้วแม่
อืม
มันต้องกินแล้ว มันต้องกินแล้วเรากิน
กินในถ้วยครับกินในถ้วยอันนั้นมันหก ไม่ต้องไม่ต้อง แม่เช็ด
ใครเป็นคนเลือก ไม่รู้เอาวานิลาล่ะ จะเอาวานิลามารู้จักกินรู้จักมีสุข
ไว้ตรงกลางไว้ตรงกลาง
เรากินด้วยกัน มายุเอาบอก กินช็อกโกแลตไง แม่ที่มีไอศช็อกโกแลตไหม พอได้ไหม
คราวหน้าจะ
เราจะกินนึกเจ้าหน้าจะกินก็บาย
ยูจะสั่งสตรอเบอรี่เหรอ
ไม่จะสั่ง อันจะเดี๋ยวจะสั่งไอศกรีม มันนี่ล่ะ
อืม
เอานี่ ว่าเดี๋ยวความ
พี่สายฟ้ามาคราวหน้าจะสั่งรสอะไร
สั่งรสวานิลา
อ๋อเหรอ พี่พายุอ่ะ
ลูกจะสั่งรส โชว์จะสั่งรสช็อกโกแลต
เอาเหรอ
ไม่ใช่ ตัวเองไว้ อย่าเอาสตรอเบอรี่ น้องไป
ยุ อันนี้ไอติมอะไรนะ
สตรอเบอรี่
อ๋อ